สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องสายบุญพาเที่ยวนะครับแล้วก็วัตถุมงคล ก็วันนี้เรามีเทคนิคนะครับว่าจะวิธีการเก็บรักษาพระนะครับไม่ให้โดนลมโดนน้ำโดนอากาศนะครับเพื่อรักษาผิวพระนะครับ ให้อยู่กับเรานานๆนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูเลยครับว่าวิธีนี้นะครับเราทำยังไงกันบ้างนะครับ อุปกรณ์ครับอันดับแรกครับก็มีนี่ครับ ตัวคีบครับ สำหรับไว้ คีบนะครับ ตัวที่2นะครับเป็นถุงซีลนะครับผมนี่ครับ ก็ขนาดเราก็เลือกเอาตามขนาดที่ต้องการนะครับอันนี้เราเลือก 1.5 นะครับ นี่ครับแล้วก็มีตัว ไฟแช็กนะครับหรืออันนี้ก็เป็นปืนยิงนะครับถ้าเราไม่สะดวกก็เป็นไฟแช็กก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราเลือกมาเลยครับ นี่ครับ เรานำเหรียญนะครับใส่ถุงซีลเข้าไปนะครับ ครับผม ก็ใช้ตัวคีบนะครับ คีบเข้าไป ตรงนี้เราก็ดูนะครับว่าเราชอบสั้นหรือยาวนะครับให้มันพอดีกับพระนะครับนี่ครับเราก็ดึงออกมา นี่ครับให้มันพอดีนะครับผม ถ้าพอดีแล้วนะครับ ใช้ กรรไกรนะครับผม ตัดนะครับ นี่นะครับตัดให้มันพอดีนะครับ พอเราตัดเสร็จใช่ไหมครับ นี่ครับก็ใช้ ปืนนะครับยิงปืนไฟแช็กนะครับเป็นปืนไฟแช็กถ้าเราไม่สะดวกก็เป็นไฟแช็กนะครับ หล่นเข้าไป เรียบร้อยครับ นี่ครับผม ก็นี่ครับสวยงามนะครับ ก็เดี๋ยวเหรียญต่อไปนะครับผมนี่ครับ เราชี้ดูครับผม เพื่อรักษาผิวพระนะครับ เวลาเราเก็บไปหลายปีนะครับ จะได้แบบ ยังแบบว่าใหม่เหมือนเดิมนะครับผม ไม่มีฝุ่นมีอะไรเข้าไปเกาะนะครับ หรือไม่เป็นสนิมนะครับ มันพอดีนะครับผม กรรไกรตัดนะครับ ไฟแช็กหล่นเข้าไปนะครับ เรียบร้อยนะครับผม นี่ครับ สวยงามนะครับ ก็เดี๋ยวดูอีกเหรียญหนึ่งครับผม เราปรับขนาดความยาวได้นะครับ ให้พอดีกับเหรียญนะครับ ครับเรียบร้อย ตัดครับผม เราก็ไม่ต้องตัดชิดมากนะครับ ให้มันเหลือสักนิดนึงนะครับ เพื่อจะได้มันพอดีนะครับโรยเข้าไป นี่ครับ เรียบร้อยครับผม สวยงามครับผม นี่ครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม